ルビーちゃん、はーい、何が好き？チョコ
Happy Chocolate Day แจกพิกัดเมนูช็อกโกแลตในศูนย์การค้าเซ็นทรัลกันค่ะ
ร้านแรก Swensen's จัดช็อกโกแลตมาทั้งหมด 3 ถ้วย มีตัวช็อกโกแลต Ring a Ding Cloudy Rocky Road และ Chewy Chocky Fancy หวานฉ่ำมาก ชื่นใจสุดๆ มาร้านต่อไปที่ Dairy Queen ช่วงนี้เขาออกเมนูใหม่มาแบบฉ่ำๆ ตัวนี้เป็น Blizzard ช็อกโกแลตเบลเยียม และ Amazing Sundae ช็อกโกแลตเบลเยียม คือช็อกโกแลตเบลเยียมเขาดีมาก อร่อยเข้มข้นเวอร์ และอีกร้านที่สายช็อกห้ามพลาดเลยก็คือ Starbucks เขาเสิร์ฟเมนูช็อกโกแลตแน่นมาก มีทั้งตัวเด็ดอย่าง Nitro ช็อกโกแลตที่ใช้ซอส signature ช็อกโกแลตหรือจะเป็นช็อกโกแลต cream chip ที่ทำถึงสุดๆ ส่วนตัวขนมก็จะมีเค้ก Starbucks ช็อกโกแลต signature และขนมปังดาร์กช็อกโกแลตที่อร่อยเข้มไม่แพ้กัน มาต่อกันด้วยคุโมคุโมชีสที่มีช็อกโกแลตชีสเค้กตัวดังนุ่มละมุนมาก และมีแบบมินิช็อกโกแลตด้วยนะ ขนาดพอดีคำเวอร์ และสุดท้ายกับร้านกาก้าที่มีเมนูกาก้าช็อกโกแลตดูไบเป็นช็อกโกแลตมูสพิทาชิโอกับเส้นคูนาฟ่าใส่มาแบบจุกๆเลย
อร่อยขนาดนี้สายช็อกโกแลตเลเวอร์จะพลาดได้ไง อย่าลืมมาเติมช็อกโกแลตกันได้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะ